ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะ วันนี้พาน้องสมายกับพี่นาวานะคะ มาเที่ยว ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะ บรรยากาศ
เห็นไหมนู่นเห็นไหม นู่นนู่นเห็นเต่าไหมนู่น
โอ้ยเห็นเต่าไหมลูก
เห็นไหม หนู
นู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นน้องเต่าไหม
อ๋อแม่เต่า
อืม
ดูแม่เต่า
ไปดูแม่เต่าน้องสมายบอกอยากไปดูแม่เต่านะคะ
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อตะภาพหรือเปล่าเต่าเต่าคองูดูสิทำไมดู
เต่าคองู ตัวนี้เป็นเต่าคองูนะคะ
เต่าคองูเห็นไหมทำไงเนาะ
เต่าคองู
อืม
ตัวนี้เป็นเต่า ท้องแดง
เต่าคองูเต่าคอยาวมากเลย นี่ไง ไม่กัดหรอก